โสวดจุนลชัชยยปรกรณะโมเมพุทธะเตชะสารรตะนานตยะธรรมิกาเดชปะปสิทธิปสีเทวานารายะประระเมสุราสิทธิพรมาจะอินทาจะจตุโรกาคัมพีรักคกาสม,มุทาภูตังูตุงคังคาจะสัพพมะชัยยะปสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะธารณิธารณีอุทธ,ธิอุทธ,ธีนาทีนาทีชัยยะชัยยะ คนละตนละนิสัยนิรายสายเซนนะเมรุราชักพลนะชีชยชยคัมพีระโสนพีนาเคทนาคีปีสาจัพูตะกาลีชยชยทุนนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุธาธานะมุขชาชยชยาวรุณะมุขสาตาชยชยจจำปาทินาค่ะกุรักันทักกชยชยคันฉะคนนตุรงสุกระภูชงสีหะ พยัคฆะทีปาชยชยาวรรณนมะขุคยาตาชิตะชิตะเสนาลีปุนะสุทธินารดีชยาชยาสุขาสุขาชีวีชยชยาทัปตนีตัปเตสัทธาสุชยาชยชยาทัปตนีสานติสัทธาชยชยามังกราตัญญาภาวะเกชยชยาวโรณนยเกชยชยารักเกษสุระปุชาเตชา ชัยยะชัยยะพัมเมนทักนาชัยยะชัยยะราชาธิราชาชัยชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาบัญเจกกะพุทธสาวังชัยยะมเหสุโดหะโรหับดินเทวาชัยยะพัมมาสุรโคชัยยะนาโควิุทโกวิุปปโคจันทิมาระวิอินโทจะเวนเตโยจะกุเวโรวะรุโนปิจะอคิวายโยจะกวาชุนโหกุมาโรทัตตัร์โกอัท มาราสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทะโยอิสินโนสาวกาสัพพาชยะดามโมภควันตุเตชยะธรรมโมจัสังโฆจัทัสสะปาโรจัดชยะกังเอเตนะชยะเตเชนะชยะโสธีภควันตุเตเอเตนะพุทธะเตเชนะหูตุเตชยะมังค์รังชยโยปิพุทธสะสริมโตอายังมาราสสะ จปัปปาปิมปาโตปราชยโยอุโคสยามโพธิมันเถปโมทิตาชยตาธาพรมคมณามเหสโนชยโยปิพุทธัสสะเิริมโตอายังมาระสะจปัปปาปิมาโตปราชยโยอุโคสยามโพธิมันเถปโมทิตาชยตาธาอินทะคณา มเหสีโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารสาจปาปิมโตปาราชยโยอุโคสยามโพธิมันเทปมุทิตาชยัตถาเทวคณามเหสีโนชโยปิพุทธสัสสิริมัตโตอายังมารสาจปาปิมัตโตปาราชยโยอุโคสยามโพธิมนเทปโมุทิตาชยัตถาสุปันนะคณามเหสีโนชโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมารสาจปา ปิมาโตปราชโยโอโคสายามโพธิมันเทปโมทิตาชยตัตทานะคะคะนามเหสิโนชโยปิพุทธศาสดาโตอะยังมาราสา,าจะปาปิมาโตปราชโยออโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตัตทาสัพพะมะคะนามเหสินโนฉยาันโตโพธิยามุเรจักรยนานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิฉะยั สุเฉยังมคะเลอาปะดัชิตาปาเนเกสิเสปาทาวิปกพิเสเกสัพพาพุทธาอัคปโตปมุทติจตังขตังสุมังคารังสุปาปตังสุตังสุขโนส,สมุตโตจะสุยถังมาจเดสุปัฏคีนางกายกรรมนางวจกรรมนางปัฏคีนางพระคีนางนุกรรมนางพิเดพระคีนาปัฏคีนานิกัตตวะนะละพันตเถปัฏคีเน เตอัฏฐรัตถสุก,กสิตาวิรุธาพุทธศาส,าสนอโรคาสุกิตาโหทสหสพเพหิยติภิสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงทานอาทิคตาธิคายุกาสัทธาหนตุสุกิตาหนตุสัพพารคขันตุสัพพัสตานังระขันตุชิตนาสาสนังยากาจิปัฒนาเตสังสเพปุกเรนตุมะโนรัตายุตตะกาเรปรวสันตุวสังวสากะ วราหกาโรคาจุปัวาเตสังนิวาเรตุจัสัพทพากายาสุขังจิตตสุขังอาราหันตุยะถาราหังบทสวดธรรมนิยามะสุตังเอวาเมสุตังเอกันสัมยังภัควาสวัทิยังวิหรติเชตวดเนอานากาปิติกสะอาราเมตันตระโคภะควาปิคูอมันติสิพิขโวติ พะทันเตติเตภิกขูภควาโตปจจสสมภควาเอตัดทวจอุปทาวาภิกเวตวถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวะสาถาตุธรรมทิาตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขราอนิจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสมติอภิสัมพุิตวาอาภิสม,ตว,สมตวาจิคติเทเสติปัญ,ญเปติปัญทาเปติวิวรติวิภัสติ อุตานีกโรติสัพเพสังฆาอนิจติอุปทาวาภิกเขเวดถาคาาตานางอนุปทาวา,า,า,าตถาคตนางทิตาวะสาถาตุธรรมะทิตาธรรมนิยามตาสัพเพสังฆาทุกขติตังตถา,ากรตอภิสัมพุชติอภิสเมตติอภิสัมพุชิตวะอภิสเมตตวะอจิคติเทเสติปัญญาเปติปันทะ เปติวิวรติวิภะชติอุตานีกโรติสัพเพสังฆาทุกขาติอุปทาวาภิกเวตถาคตนานัุปทาวาตถาคัตนานิทตาวาสาถาตุธรรมธิตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมาอนตติตังกถาคตอภิสัมพชติอภิสมณติอภิสัมปชตวะอภิสมณตวะอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัญธาเปติวิวรติวิภะชติอุตานีกโรติสัพเพธรรมา อนัตติอิทธะโมโจกภควาอัตตะมานาเตภิกูภควะโตภาสีตังอภินันทุนติบทสวดพันเทกละตะคาถาอดีตังนานวาค่ะเมื่อยากนับปฏิกังขีอาจนาขาตาังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ร่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึพ่งพวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยาธาดิดมปาหินันตังอปันตันจะอนาคตังสิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัญจุนปันนันจยูธรรมมังตถะตถาวิปัสติอสังคีรังอสังกุมปังตังวิทามนุภะรูไหเยผุดไดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนง่ายคอนแคนเขาค้นพอกพูนอาการเช่นนั้นวายอชวะกิจจมาตับปังโกชัญญามาณันงสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาฮีโนสังครันเตนะมาหาเสนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพียยน่อมัจจุราชซึ่งมีเสานามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตปิงอโหรตะมัดันทิตังตังเวพันเทกาโตติสันโตจิคเตมุนีมมนีผู้สงบย่อมกก่าเดียผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดขานทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงละดีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมะสังเวคขปัญจเวกขณนะสัพเพสังขาอนิจจาสังขาคือร่างกายจิตใจและรูปธรปรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสัพเพสังขาทุขาสังขาคือร่างกายจิตใจและรูปธรปรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวทงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวางชีวิตตั้งชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุบวางมรณะนางความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณนะปริโยสานางเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะเมอนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะคนที่จะสังเวชอหยางกาโยอาจ,จิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอาเปตวิญญาโนคันพระจาวิญญาณชดโทคันเขาทิ้งเสียแล้วอาทิเสนสติจากนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกะริงขงรรางอีวะประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนรัฐถังหาประโยชน์ไม่ได้อันจาวัตสังคราสังขางรทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุป,ปาท,ทับ วัฏฏธรรมโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวาวนิโรชันติขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังบูปะสัโมสุโข,ขความเข้าไปสงบระง,งับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามารันติจากสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลับบงตายอยู่มารินสุจะมาริสเลที่ตายแล,แล้วก็มันจะตายตาเทวหังมาริสามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันอธิเมยทัศสามโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแกเราเลย